เป็นไดมุจะว่าเป็นตาแซ่บบ่ พุ่นน่ะไป สีเหลืองอุ้ยหุย กรอบ กรอบนอกนุ่มใน
มาจ้ะมื้อนี้ยายจิ๋วมาพ้อกับยายจิ๋วอยู่ในครัวคือเก่า
อืม
มื้อนี้ก็สิพาหมู่เจ้าทอดปาท่องโก๋จ้ะ เอาแป้งโรยจักหน่อย เบิ่งสภาพข่อยหมักแป้งปาท่องโก๋ไว้แต่มื้อคืนนี่แต่มื้อวานนี่ค่ำๆเนาะมันค่ำแล้วข้อยก็เลยบ่ทอด ข้อยก็เลยใส่ตู้เย็นไว้ <laughs> แป้งมัน โอ้ยพี่น้องจ๋าเบิ่งติล่ะแป้ง มันสิเป็นท่าบ่ล่ะข่อยหมักแป้งไว้โดนโพด ข่อยคิดอยากข้อยก็เฮ็ดโลดน่ะนะหมู่เจ้าเบิ่งสภาพแป้ง ป๊าดหมักไว้ตั้งว่าคืนหนึ่ง พักแป้งพักหยังไว้กว่าสิได้เวลามันก็พักแป้งสี่ชั่วโมงพู้นเนาะ บัดนี้มันค่ำพอดีจ้ะพี่น้องมันค่ำ ข่อยก็เลยบ่ทอดข่อยก็เลยว่าข่อยสิเอามาทอดมื้อนี้ล่ะ อืมใส่มือโลดเนาะมือก็ล้างแล้วล่ะ มันสิเป็นปาท่องโก๋บ่หมู่เจ้าว่า ป๊าด ลองเบิ่งก่อนจ้ะ อืม แป้งทาจักหน่อยมันจั่งบ่ติดมือ อืม แม่นบ่ล่ะแป้งคือจั่งสิเหลวๆแท้ เอา เฮ็ดเอาง่ายๆตามสูตรเรานี่ล่ะจ้ะ ตามความถนัดของเรานี่ล่ะ เหนียวติดมือแหน่กะ มื้อนี้อั่นน้องสาวคุณสามีโทรเอิ้นไปกินข้าวแลงนำ ข้อยก็มันเป็นวันสำคัญอิหยังดอกของคนกรีกเพิ่นล่ะจ้ะ เพิ่นก็บอกข้อยอยู่ดอกแต่ว่าข้อยบ่จื่อว่าเขาเอิ้นว่าวันอิหยัง เพิ่นก็เลยเอิ้นไปกินข้าวนำเพิ่น บ่ต้องเอาหยังมาเด้อเพิ่นว่า อั่นคนไทยเราเนาะมันสิไปมือเปล่ามันก็มันก็อยากอายไปนั่นนะ ข้อยก็เลยคิดหาอั่น แนวสิเฮ็ดไปสู่เลากิน ข้อยอยากเฮ็ดอาหารไทยสู่เพิ่นกินอยู่ดอกจ้ะ แต่ว่าอุปกรณ์ข้อยบ่ทันครบบ่ทันพร้อมปานใด เอาไว้โอกาสหน้าก่อนจ้ะข้อยสิเฮ็ดอาหารไทยแล้วข้อยก็สิเอิ้นเพิ่นมากินนำข้อย เอ้ย เว้าหลายยายห่างนะ จักแม่นเจ้าเว้าดีเนาะ จักแม่นข้อยเว้าคัก หั้นล่ะจ้ะพี่น้องระหว่างนี้ก็ตั้งน้ำมัน ใส่ไฟไว้ อ่อนอ่อนไว้ก่อน เสร็จแล้วจ้าปาท่องโก๋สูตรอีหยังกับบ่ฮู้ <laughs> ทอดออกมา รูปร่างก็สิแปลกแหน่จักหน่อยเพราะว่าแป้งมันค่อนข้างเหนียวเนาะแป้งแป้งเละจ้ะแป้งเละเกินไปแล้วเวลาจับน่ะมันมันขึ้นรูปยาก ก็เฮ็ดไปตามสภาพล่ะพี่น้อง กินไปตามสภาพเฮ็ดจั่งใดอยากเนาะ เพิ่นบ่มีขายก็ต้องเฮ็ดกินเองจ้ะ เอ้มุจะว่าเป็นตาแซ่บบ่ พุ่นน่ะไป สีเหลืองอุ้ยหุย แต่ว่า มาซิมนำกันจ้ะ <laughs> แผนกซิมข่อยบ่อยู่จ้ะว่าบ่อยู่ก็สิบาป แผนกซิมข่อยนอนอยู่ในห้องพุ่น มาเบิ่งกันมันสิเป็นจั่งใด มีตัวนี้ล่ะอันรูปร่างคือปาท่องโก๋กว่าหมู่เบ้ยกระติบข้าวก็มีแน่ นอกนั้นก็สิเป็นรูปร่างแปลกๆจ้ะ มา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  ข้างในเป็นไดมุเจ้าว่า ผ่านบ่ เป็นกวางๆอยู่ได้ล่ะเนาะ แต่ว่าก็บ่กวางดีจ้ะ กรอบ กรอบนอกนุ่มใน อืม อืม ว่าไปเด้ว่าไปเด้
ว่าไปเด้ แซ่บอยู่เด้ สูตรนี้ข้อยใส่น้ำตาลหน่อยหนึ่ง โอ้ย เสียที่รูปร่างมันบ่เข้าที่ปานใด นี่ตัวนี้ก็งามอยู่จ้ะนี่ ตัวนี้ก็คือปาท่องโก๋อยู่ อืม พี่น้องจ๋า แซ่บอยู่จ้ะ แซ่บเสยแซ่บเสยเบิ่งเบิ่งเสียเบิ่ง เบิ่งเสียเบิ่งเนื้อในเพิ่น นี่ เป็นไดมื้อเจ้าว่า ผ่านอยู่เด้เนาะ พอได้อยู่พอได้อยู่จ้ะ ถึงจะไม่ได้รสสแมนแตน แก้ขัดพอหาอยากได้เลย บ่ได้ขี้ร้ายจ้ะ นุ่มดี แป้งข้างในนุ่มดีจ้ะ ข้างนอกกรอบ อืม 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 พอดอกพี่น้องจ๋า อันนี้ข้อยสิไป บ้านน้องสาวคุณพ่อใหญ่จ้ะ ไปกินกับชากาแฟนำเพิ่นจ้ะ ไปกันจ้า